ตอนนี้เราก็ถึงสนามกันแล้วนะ ดูดิ สวยมากทุกคน
สนามอะไร
ชื่อสนามนะ
ลิน Family Stadium นะครับผมนี่นะ
นี่ แต่ว่าสวยมากเลยนะ
ก็เป็นการดูบอลครั้งแรกของพวกเราสองคนที่ต่างประเทศด้วยนะครับ
ใช่ นี่ทีมงานถ่ายเบื้องหลัง
<laughs>
ตื่นเต้นตื่นเต้นดู
นี่นะ
แฟนบอลก็เริ่ม
บอลครั้งแรก
<laughs> แฟนบอลก็เริ่มทยอยเข้ามานะตอนนี้
นี่ ใช่ ฟุตบอลดูได้หมดนะ ไม่ว่าจะผู้ชายผู้หญิงนะครับผม
อ่า
แต่ว่าวิวดวิวด้านนอกไง
นี่ให้ดู
แบบว่า
สะพานนั่นโคตรสวย
อารมณ์บ้านเราเหมือนติดถนนสายเอเชีย นี่กลุ่มแฟนคลับนะครับผมนี่ข้างหลัง
นี่แฟนคลับนะครับ
เท่มากนะครับ เฟี้ยวมาก ที่นี่เขามีฉายาเลยนะ
หนักเลย ไม่เตรียมมาก่อนเลย
<laughs> แต่สวยจริงอ่ะ เสื้อเขาสวยมากทุกคนอยากจะเห็นผ้าพันคอพวกเนี้ย
ผมจัดแน่นอนนะทุกคน ไม่พลาดอยู่แล้วพ่อค้าเสื้อบอล
ฮะ
หรือว่าจริงๆใช้เป็นบัตรสื่อด้วยวะ
<laughs> วัดสื่อไอ้เหี้ยคนเฟี้ยวไทย
แต่แดดร้อนแบบขาไหม้อ่ะ
เออเออ
เยอะมาก
ขาไหม้อ่ะ
แต่เสื้อสวยว่ะ
จริง
ถือเบียร์ด้วย
ดูรอบๆเนี่ยรอบนอกก็เป็นเนี้ยถนนหลักนะนี่โหสนามโคตรใหญ่ทุกคนอันนี้คือสนามมันจะใกล้มากๆนะไม่เหมือนสนามบอลบ้านเรานะที่แบบมันจะมีตัวลู่วิ่งกันอยู่ข้างนอกนะอันนี้คือเป็นสนาม soccer เพื่อ soccer จริงๆเลยนะอารมณ์เหมือนดูบอลที่แบบเหมือนพวกเชลซีแมนยูนะที่สนามไม่มีลู่กั้น
ใช่
แต่ว่าขนาดมันก็จะไม่ไม่ได้ใหญ่นะถ้าเทียบกับทีมในไทยผมว่าประมาณ บีจี
ราช
บีจี
ราช
ปทุม
บีจีปทุมราชบุรี
แต่บีจี เออลาดลี
ราชบุรี
บี จี มันกำลังสร้างอัฒจันทร์ฝั่งที่สี่อยู่นะ
เอาจริงขนขนขนาดสนามอาจจะเล็กกว่าพวก พวกบุรีรัมย์นะไอ้โบบายนะผมว่า
ใช่ เฮ้ยอันนี้มันทางเข้าเนี่ย
ใช่
ไม่แต่ว่าเรายังไม่ได้ซื้อบัตรนี่เมื่อกี้ ticket office อ่ะอ๋อมีมีฝั่งนู้นด้วยเอ๊นี่ให้ดูทางเข้าข้างหน้านะ
โอ้
ครั้งแรกว่ะทุกคนโคตรตื่นเต้นมีกิจกรรมด้วยมันเนี่ยเหมือนเป็นสนามบอลโกหนูนะเล็กๆ street football
เฮ้ยคนเฟี้ยวเหี้ย เฟี้ยวสัส
ตื่นเต้นมากแล้วนะ
กูด้วยเหี้ยเมื่อกี้เข้ามารถกูอย่างง่วง พ่อลูก
แดดร้อนมาก แดดร้อนมากวันนี้ พอๆกับที่ไทยเลยนะใช่ไหมมิมี่ confirm
อะไร
แดด
แรงกว่าค่ะ คือนี่ขาแทบไหม้ละ เอาดี
ที่นี่เหมือนแบบฟ้ามันแบบเปิดอ่ะ
เออ
เปิดเกิน
ไอสัตว์แต่เขาแบบแต่งตัวแบบไอ้เหี้ยดูเราดิดูกูดิไอสัตว์ทีมเจ้าภาพเนี่ย
เราไม่รู้ไงก็ เดี๋ยว ถ้าไปซื้อเสื้อก็น่าจะกลมกลืนกับเขามากขึ้นนะครับผม นี่
เฮ้ยเขาชอบรองเท้ากูเพื่อน
ใช่เหรอ แฟนคลับก็รอเข้าหลายคนอยู่นะ เดี๋ยวผมต้องไปหาซื้อตั๋วก่อนนะครับผม เป็นไงก็เดี๋ยวเจอกัน let's go
ซุปตาจัด
นี่นะครับผมข้างในสนามก็ จะมีโซนขายแบบอาหารเหมือนบ้านเราเหมือนกันนะ เป็น food ทง food truck อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถือว่า วันนี้คนถือว่าเยอะอยู่นะครับผม นี่นี่บรรยากาศสนามแบบเต็มๆนะ แล้วก็รูมมาเยือนแล้วนะครับผมนี่นะ เห็นแบบหลายๆคน เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้สวยมากทุกคนเนี่ยถ่ายรูป ได้ได้เดี๋ยวขอนี่ จะถ่ายรูปก่อนทุกคน แอดอินไปแล้วเดี๋ยวผมตามไป
ไม่ถือนั่น
บรรยากาศในสนามนะครับทุกคนตอนนี้นะ โอ้ผมได้ที่นั่งตรงกลางนะแต่ว่าช่วงพักครึ่งก็จะเปลี่ยนโซนนะครับ
จะไปแนว hardcore นะผมผมหากลุ่มเข้าก่อนนะ วันนี้เดือดแน่เดือดแน่
เป็นไงบ้างครับดูบอลครั้งแรก
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ แบบว่าเป็น vibe ที่ดีมากๆเลยแบบว่า feel แบบ
นี่แล้วก็ได้ซื้อของจากช็อปมาด้วยนะ ก็รอไปดูนะครับว่าจะมีอะไรไปแจกเอ่อลูกๆเพจบ้างนะครับผมมันมีจัดกิจกรรมแจกแน่นอนเนาะ
Now it's time to meet the starting lineups for tonight's contest.
แต่ไม่ใช่ เสื้อนะบอกไว้ ก่อนเสื้อ ราคาแรงมากเลย
We'll begin with visiting Pittsburgh Riverhounds.
นี่นะครับประมาณนี้นะ
The goalkeeper, number seventy-seven,
เพื่อที่นี่
Luis Zamudio. Defender number twenty-eight, Bilal Osmanu.
สนับ สนับสนุนโดย Kentucky Kingdom and Hurricane Bay ที่ทำงานพวกผมด้วยนะวันนี้
Defender number five, Arturo
ใช่
Defender number three, Matt Hogan.
ยอดวันนี้บรรยากาศตื่นเต้นมากๆ
ก็ถ้ามีอะไรเดี๋ยวผม
Midfielder number fourteen, Robbie Burks.
ลองถ่ายให้ดูแล้วกันนะในเกมนะครับผมเจอกันทุกคน let's go
Midfielder twenty-three,
นี่โอเคครับ ก็วันนี้ก็จบเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เอ่อ หลุยวิว แพ้นะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์
คาบ้าน
โอ้ประสบการณ์ดูบอลครั้งแรกแต่ว่า
First Fashion
ก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องแย่นะ วันนี้ก็ได้ดูเต็มเกมรวมถึงเรานี่ด้วยนะ
แบบว่า
ผมได้ลายเซ็นนักฟุตบอลมาด้วยนะ อันนี้ของ
เดี๋ยวรอชมรูปกับในทางร้านดีกว่า
นี่ โลซาโน่ นี่ผมได้สองคนนะ โลซาโน่กับเปเรสนะ
นี่นี่นี่เพื่อนอีกคนนึงก็ได้นะ
นี่ นี่ครับซิลเวอร์น้อง
ครับผม
นี่เอ็งเป็นน้องดาราใช่ไหมเอ็งเอ็งแบบแนะนำตัวก่อน
ไม่ใช่ครับ สวัสดีครับ ชื่อลูกอินครับ
ไม่ใช่พี่
เอ้าเฮ้ยเอาไปทานน้อง
อ๋อ ชื่อซินเวอร์ครับ มาจาก kentuckykingdom ฮอริเคนเล่
เออเย้
น้องอาจจะเขินกล้องหน่อยเพราะว่าแบบ
เดี๋ยวผมว่าจะเริ่มดันน้องเขาแล้ว ยังไงก็ฝากทุกๆคนนะครับ ช่วยให้กำลังใจน้องผมคนนี้ด้วยนะ
ฝากด้วยนะครับ
น้องลูกอิน
<laughs>
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> เต็มที่อะน้อง
เอ้ยน้องมีเสื้อร้านวินเทจพวกไนกี้ดีดานนะถ้า
เออ
อ๋อ
ใครสนใจเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่าง
ใช่ ใครชื่อร้านอะไรครับ
ขอบคุณมากครับ
บอกได้เลย
ใช่
ชื่อร้าน Locker Room ครับ
ในตลอดระยะเวลาสามเดือนที่ผมได้อยู่ที่นี่ พวกผมได้มีมิตรภาพมากมาย และความทรงจำมากมาย ทั้งการได้ดูฟุตบอลครั้งแรกที่ต่างประเทศ การได้รู้จักเพื่อนๆใหม่ๆ ทั้งเพื่อนอเมริกา เพื่อนเอกวาดอร์ เพื่อนโคลัมเบีย ต้องขอบคุณทุกๆความทรงจำที่เกิดขึ้นที่นี่ รวมถึงขอบคุณพี่ๆ oeg ที่ทำให้ผมได้เลือกโครงการนี้ และได้มีโอกาสเดินทางมาทำตามความฝัน ถึงแม้สุดท้ายจะมีบางเรื่องราวที่อาจจะไม่ได้ดั่งใจเราไปซะทุกอย่าง แต่ผมเชื่อว่าหลายๆอย่างที่ผมได้ความรู้สึกกลับไป เป็นความรู้สึกและความทรงจำที่ดีมากๆเลยครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับผม เจอกันครับทุกคน